สวัสดีนะคะ พบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้ฝนตก 5 วัน 5 คืนแล้วนะคะแม่ๆ จ๋า เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวภูเก็ตด้วยนะคะ ตกหนักมากเลย ยายทองจันทร์นะคะ อาบน้ำกลางสายฝนนะคะ วันนี้ ยืนนิ่งมากเลยนะคะ มาให้ดูบรรยากาศที่ภูเก็ตนะคะ ทั้งวันทั้งคืนนะคะแม่ๆ จ๋า เป็นอย่างนี้นะคะ ต้นสับปะรด มันก็เรียงคิวนะคะ ช้างนะคะ ฝนตก แดดออก ร้อนหนาว เราก็ต้องตัดหญ้า ต้องเอาน้องมาอาบน้ำนะคะ อย่างนี้ สู้ชีวิตมากเลยนะคะ ชาวช้างของเรา เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวภูเก็ตด้วยนะคะแม่ๆ จ๋า 5 วัน 5 คืนแล้วนะคะ ไม่มีหยุดนะคะ หยุดได้ 5 นาทีก็ตกอีก หยุด 5 นาทีก็ตกอีก แล้วน้องนาเดียนะคะ ก็รอคิวอาบน้ำ เพราะว่าน้องเล่นโคลน เราก็ต้องถูให้น้องด้วย ตกหนักมากเลยนะคะ ไม่มีท่าทีว่าจะหยุด น้องอันดาดีนะคะ ที่อยู่ในร่มนะคะ น้องนาเดียกินหญ้าเฉยเลยนะคะ ตอนนี้ ดูด้านหลังด้วย ยังไม่เจอแดดเลยนะคะ 5 วัน 5 คืนแล้ว ตกแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนนะคะแม่แม่จ๋า เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวภูเก็ตด้วยนะจ๊ะ หลบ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  ย่าจะไปแล้ว ไปส่งย่าแล้ว ไปไว้ให้กินตอนกลางคืนนะคะ คุณยายกินอะไรเอ่ย กินเถาวัลย์ กินเครือ ยายทองจันทร์ของเรานะคะ อายุ 48 ปีแล้ว มาคอยอาบให้ล้างให้นะคะ ข้างบนด้วย และน้องนาเดีย นี่คนหล่อของเรานะคะ นอนเล่นแล้ว เจอน้ำนะคะ เล่นเลยน้องอันดา อยู่ในร่มเชือกเดียวนะคะ น้องยังเป็นเด็กอยู่ แล้วต้องเอาไว้ในร่มนะคะ คึกคักมากเลย เจอน้ำฝน นอนเล่นแล้ว นอนเล่นแล้ว เจอน้ำฝน สนุกนายนะคะ สนุกนายมากเลย อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ น้องนาเดียต่อคิวแล้ววันนี้ เดี๋ยวเปิดไปก่อน เคลียร์ลงเลยเนี่ย เคลียร์ลงเลย นาเดียคิวต่อไป คุณยายไปแล้ว โอ้ ตกหนักมากเลยนะคะ นี่น้องนาเดียนะคะ 26 ปีแล้ว แต่ว่าจะผอมหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องกินแบบผู้ดีมากเลย กินช้า กินอะไรก็ช้านะคะ คุณยาย โอ้ คุณยายอาบตามร่องเลย อันยายอาบฝน น้ำฝนเลย อยู่กับยายดีกว่า ไปดูยายเราดีกว่า ยายไปแล้ว อาบเสร็จแล้ว ก็อย่ากลัวลมกลัวฝนเนอะ ทั้งลมทั้งฝนเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ